โอ้โยโยสวัสดีครับอะไรนะครับนะวันนี้นะแมวมึน GAMER มาเล่นเกม Dynasty Hero กันนะครับวันนี้นะมาอัปเดตทีมกุนอัวที่ทีมกุนอูที่เซิร์ฟเวอร์ 691 นั่นเอง แต่ว่าวันนี้เนี่ยมาพูดถึงอีเวนต์หนึ่งที่ สายฟรีอย่างผมถือว่าสายเติมน้อยแล้วกันตอนนี้ VIP 1 นะพวกสายเติมน้อยสายฟรีอย่างเงี้ย ต้องจับจ้องนะครับเพราะว่าพลาดไม่ได้เลยอันนี้คือมีโอกาสแล้วนะครับมีโอกาสเพราะว่าอะไรมาดูกันนี่ครับกิจพบมังกรในทุ่งนะพบมังกรในทุ่งเนี่ยจะนี่ครับมีให้เลือกก๊กต่างๆแล้วก็เข้าไปข้างในเนี่ยจะมีตัวทองเห็นไหมตัวทองต่างๆนะ พวกกวนรอจือสร้างหวังยี่โจโปอี้เนี่ยตัวทองพวกนี้มันอยู่ตรงนี้ครับ ตัวทองอยู่ที่สมุดภาพตรงนี้เห็นไหมขุนพลทองที่เป็นประจำก๊กนะขุนพลทองประจำก๊กที่ไม่เกี่ยวกับฮั่นจิ้นนะครับไม่เกี่ยวกับฮั่นจิ้นนะนี่ ประจำวุยก๊กก็จะมี4ตัวเห็นไหมจือซ่าหวังชี่กวนรอโจปูอี้เห็นไหมพวกเนี้ย ขุนพลพวกเนี้ย ก็สำหรับผมนะเราพลาดไม่ได้เพราะว่า กิจเนี่ยเราแค่เข้าร่วมเราก็ได้ ของแล้วนะครับ เพราะนั้นสายฟรีก็เลยมีสิทธิ์นะครับไม่ต้องติดอันดับก็ได้นะ แล้วก็ได้ตัวพวกเนี้ยได้ใช้แน่นอนได้ใช้แต่ว่าไม่ได้ใช้ลงทีมนะไม่ได้ใช้เอามาลงทีมแต่ใช้ในการ มีอยู่2อย่างหลักๆนะสำหรับ สายฟรีสายเติมน้อยที่ควรจะเอามาใช้ก็คือใช้ในการเปิดสมุด กับใช้ในการทำกลศึกนี่2อย่างหลักๆเลยซึ่งตัวผมเนี่ยเล่นกวนอูอยู่แล้ว ก็ใช้ในการเปิดสมุดกวนอู แล้วก็วิธีมาดูนะครับตอนเนี้ยจริงๆเปิดสมุดตอนเนี้ยสมุดขุนพลกวนอูตอนเนี้ยมันสุดอยู่แค่นี้แต่ว่าในอนาคตก็คือถ้าเป็นกวนอูแดง นี่กวนอูแดงอันนี้ ขีดจำทะลุขีดจำกัดถ้า ครบเป็นแดงขั้น3เรียบร้อยเนี่ย มันจะเปิดครับมันจะเปิดนะแต่ว่าตอนนี้ยังเลเวลยังไม่ถึงนะ ต้องแดงขั้น3นะมันถึงจะเปิดสมุดแต่เอ๊ะแล้วเราจะดูยังไงล่ะทีนี้เข้ามาดูตรงนี้ครับกดเข้าที่ตัวกวนอูนี่เลย นี่ครับ แล้วก็เลื่อนลงมาดูข้างล่างตรงนี้ครับเห็นไหมสมุดขุนพลตรงนี้เนี่ยเขาจะมีบอกเนี่ยสิ่งที่มันยังไม่ได้ปลดล็อกให้ดูนะครับ เห็นไหม นี่ ไหนขอดูเปิดใช้ซิโอเคนี่ครับเห็นไหม HP บวก 95% ได้รับหนานหัวเห็นไหม เนี่ยแต่ว่า สำหรับตัว damage นะสิ่งที่ตัว damage จะต้องโฟกัสก็คือนี่ครับ โบนัสนี่โบนัสโจมตีนะเอาเน้นโบนัสโจมตีนะครับเน้นโบนัสโจมตีโบนัสโจมตี 85% ได้รับหวังยี่เปิดใช้เพราะนั้น ผมก็ต้องเล็งหวังยี่ไว้ตัวหนึ่งแล้วก็โบนัสโจมตีอันที่2ก็คือตั๋งเพก นี่ครับ ถ้าสำหรับคนไม่รู้ว่าจะกดตัวทองอะไรดีก็เลือกตามเอามาเปิดสมุดเลยครับแล้วจะทำให้พลังโจมตีเพิ่มขึ้นเยอะมากนะเพราะว่า 85% เนี่ย 85% เนี่ย2อันเลยเนี่ย คือเยอะมากๆนะแล้วกุนอูเนี่ยต้องการพลังโจมตี damage ปลิดชีพด้วยนะคือแบบ ตีแรงๆไปเลยทีเดียวนะเพราะมันจะได้ไหลนะครับเพราะนั้น เข้าทางกุนอูมากๆเน้นโจมตีนะ2ตัวนี้เพราะนั้นผมจะกดหวังยี่กับต่างเพกมาตัวนี้ ทีนี้ผม advance เข้าไปอีก อย่างแรกนะคือเลือกมาเปิดสมุด แล้วอย่างที่2ก็คือปลดกลศึกนะกลศึกมีอะไรที่จะต้องใช้บ้างมันจะเป็นกลศึกทองครับส่วนใหญ่กลศึกทองเห็นไหมกลศึกทองจะใช้พวกตัวพวกนี้ทั้งนั้นเลย ทีนี้สิ่งที่น่าสนใจของ สิ่งที่ผมจะใช้นะก็อย่างแรกคือไหวพริบเป็นเลิศอยู่แล้วไหวพริบเป็นเลิศต้องหาใช้อยู่แล้วแต่ว่ามันใช้สุยจิ้งจูกัดเกอร์ม้าวินลู่อันนี้นี่คือ ยัง อีกนานเลยแต่ทีเนี้ยเรามีหวังยี่กับต่างเพกที่จะต้องมาเปิดสมุดเราก็มาหาดูว่าหวังยี่มีตรงไหนมีตรงนี้เห็นไหมปลาสงบจิตปลาสงบจิตยังไงก็ได้ใช้อยู่แล้วนะครับเพราะนั้นนี่ได้รับภูมิกันเอฟเฟกต์อสูรฝ่ายศัตรูและมันมีจื่อสร้างหวังยี่กวนรอเพราะฉะนั้นนี่ เราก็คาดว่าจะกดหวังยี่มาเพื่อที่จะแบบเปิดสมุดปุ๊บมีโอกาสจะมาเก็บตัวทำปลาสงบจิตต่อนะแต่ที่ผมอยากได้ก็คือไหวพริบเป็นเลิศปลาสงบจิตนะ แล้วก็อีกอันนึงผมคิดว่าจะทำนี่ครับยากที่จะต่อกรแต่ยากที่จะต่อกรเป็นตัวจิ้นกับตัวหั่นนะลู่จีเห็นไหมกับวิหกแดงซุนซั่งเซี่ยงเพราะนั้น ก็เดี๋ยวก็ต้อง เก็บหอมรอมริบกันหน่อยแต่มันไม่ได้เกี่ยวกับตัวทองประจำก๊กนะเพราะนั้น แน่นอนว่าผมจะกดหวังยี่มาแหละผมกดหวังยี่มาเพราะนั้นนี่ วิธีการนะ ก็นี่ครับกีบมังกรในทุ่ง วีหวังยี่อยู่บุยครับบุยนี่กดเข้าไปเลยปรากฏว่านี่ครับหวังยี่อยู่ตรงนี้นะก็เนี่ยกดเข้าไปกดรับสมัคร1ครั้งแต่ผมนี่ถ้าดูสังเกตตรงนี้ครับ มันขึ้น10แต้มแล้วคือผมกดไปแล้ว1ครั้งนะครับ ไอ้ตรงนี้ถ้าสายฟรีเนี่ยมันจะสามารถกดฟรีได้5ครั้งนะแล้วก็เราทำกิจกรรมอ่ะที่มันแจกของมาทำให้ตอนนี้ผมมีเหรียญสแปร์อยู่9อันนะเพราะผมกดไปแล้วอันหนึ่งนะ มีอยู่9อันเพราะนั้นผมกดได้9ครั้งนะครับ แต่สายฟรีเนี่ยกด มันกดให้ฟรีได้วันละ5ครั้งกิจกรรมมีอยู่2วันเห็นไหมนี่2วันแล้วทุกๆชั่วโมงเลย เห็นไหมเนี่ยตั้งแต่เห็นไหม8โมง9โมง10โมง11โมง12โมง13 14 15เห็นไหมกิจกรรมมีทุกๆชั่วโมงทุกๆชั่วโมงก็เนี่ยมันจะจัดอันดับ แต่อย่างที่ผมบอกว่าสายฟรีหรือสายเติมน้อยเนี่ยพลาดไม่ได้เพราะว่าอะไรครับเพราะว่ามันอยู่ตรงนี้ครับรางวัลแต้มนะรางวัลแต้มตรงนี้นะ เขาบอกว่ารางวัลสุดท้ายเนี่ย เห็นไหมครับ101ถึง99999เนี่ยก็คือ คุณแค่เข้าร่วมเนี่ยคุณก็ได้รับรางวัลแล้ว ต้องกด1ทีนะกดอย่างน้อย1ทีนะครับกดแค่ทีเดียวพอนะปึ้งอันนี้ผมกดไปแล้วเพราะผมเนี่ยมี10แต้มแล้วแต่มันไม่ได้ขึ้นอันดับหรอกแต่ว่า สุดท้ายเราจะได้ครับเราจะได้อันนี้ครับเพื่อที่ทำอะไรเพื่อที่จะเก็บนี่ครับ จิตมังกรจิตมังกรตรงนี้ครับเก็บสะสมไปครับเห็นไหมอันนี้มันดองได้นะจิตมังกรดองได้นะครับ เพราะนั้นกดไปยังไงก็จะได้แน่นอนนะครับสำหรับถ้าไม่ใช่กิจนี้ก็กิจหน้าหรืออะไรเงี้ยมันดองได้เพราะนั้นตอนนี้ผมมีอยู่ 6,600 แล้วเห็นไหมเนี่ยครับเก็บไปเรื่อยๆเก็บไปทีละรอบทีละรอบเนี่ย 2,000 อันเนี่ย เก็บเพื่อมาแลกตรงนี้ครับนี่ร้านค้าอยู่ตรงมุมขวาบนตรงนี้ร้านค้าเห็นไหมครับ แล้วเรากำลังดูหวังยี่อยู่หาซิ นี่หวังยี่ตรงนี้เห็นไหมผมกดมาแล้วแล้วก็เห็นไหมถ้าซื้อมันใช้อันละ400เห็นไหม หวังยี่เนี่ยจะต้องทับ160ถึงจะเปลี่ยนได้ก็เนี่ยเก็บไปเรื่อยๆ เก็บไปเรื่อยๆถ้าได้ 2,000 นะคุณดูนะครับเพื่อนดูนะ นี่ เห็นไหมได้ 2,000 ก็คือได้5เศษนะ เก็บไปทีละ5เศษไปเรื่อยๆครับเก็บไปเรื่อยๆ เนี่ยครับสายฟรีสายเติมน้อยก็ต้องเล่นแบบนี้นะครับ เนี่ยครับเก็บไปเรื่อยๆเดี๋ยวมันจะได้เองครับเดี๋ยวมันจะได้เองนะนี่ครับผมก็จะเก็บหวังยี่นะครับประมาณนี้ก็เดี๋ยวรอดูกันต่อไป แล้วก็มาอัปเดตทีมกุนอูกันอีกนิดตอนนี้ผมเลเวล88แล้วเป้าหมายของผมคือเลเวล90เลเวล90ผมจะทำอะไรได้บ้างอย่างแรกนะครับ ผมมีม้าอยู่ ผมมีม้าครับ มีม้าเมฆดำรออยู่ม้าเมฆดำของผมเนี่ย ผมกดได้ม้าเมฆดำมาแล้วแต่ว่าจะต้องรอให้เลเวล90ก่อนเพื่อเปิด ม้านะเพื่อเปิดไอ้ระบบม้าขึ้นมานะ ต้องเลเวล90เพราะนั้น ถ้าผมเลเวล90กุนอูผมก็จะมีม้าเมฆดำแล้วก็จะตีแรงขึ้นนะครับ แล้วกุนอูเนี่ยคุณสมบัติคือถ้าตียิ่งตีแรงเนี่ยมันยิ่งได้เปรียบเพราะว่าพอเป็น damage ปิดชีพปุ๊บมันก็จะไหลจนตายได้เลยเพราะนั้นนี่หนทางนะครับสู่กุนอูรออีกสักนิดนึงแล้วก็คนของผมตอนนี้ผมมี หลี่จี้โจอี้เยอะมากเห็นไหม เยอะมากแล้วมันพอสำหรับนี่ อัพของทองด้วยนะเนี่ยครับ รวมเป็น24อันก็ใกล้แล้ว คือผมดองไว้เยอะมาก แต่ว่า หลี่จี้โจอี้ที่ผมจะใช้เนี่ยผมจะใช้อัพ ตรงนี้ นี่ขีดจำกัดนี่ครับขีดจำกัดของหอกนะ ผมจะเปลี่ยนนี่ครับหอกแดงเป็นหอกทองนะครับหอกแดงเป็นหอกทองเนี่ย เนี่ยครับ คือ เขาเรียกว่า พลังโจมตีเนี่ย จะเยอะขึ้นมากเนี่ยจากโจมตีเนี่ย 2,500 25,000 เป็น 51,000 คือ 2 เท่าอ่ะ แล้วจะมีบวก status บวกอะไรเพิ่มขึ้นอีกอ่ะคือมันเยอะเยอะมาก เพราะนั้น ดีมากๆ แล้วผมก็ต้องทำหอกนะทำหอกมาก่อนนะครับ เพราะว่ามันบวกพลังโจมตีนะเนี่ยครับใช้หลีจี้โจอี้อย่างละ 12 เห็นไหมผมมีรอไว้แล้ว แต่ผมขาดตรงนี้ครับ ขาดหอกแดงอีก1อันนะ ผมก็รอไปรออีกนิด แล้วก็หอกแดงตรงนี้เนี่ย ผมก็รอตรงนี้เห็นไหมหีบเศษสีเทพเนี่ยมีอยู่10อัน แต่ตอนนี้ผมมี66หีบเห็นไหมเนี่ยครับ ก็รวมอีก10เป็น76ขาดอีก4แค่4เท่านั้นนะเพราะมันหอกมันใช้80นะครับ หอกมันต้องรวมอยู่80นะครับก็เดี๋ยวรอผมก็เลยรอมีอะไรให้รอหลายอย่างเลยรอที่จะเก่งนะครับเนี่ยกวนอูยังมีอะไรรอที่จะเก่งอยู่อีกเยอะนะครับ แล้วก็เดี๋ยวผมจะพยายามดูว่า ผมอาจจะเปลี่ยนเตียวครับเป็นเตียวหุย แต่ว่าเดี๋ยวรอดูก่อนนะเพราะว่า เตียวเปลี่ยนเป็นเตียวหุยของผมเนี่ยใช้เตียวหุยเนี่ยมันดียังไงมันดีตรงที่ว่ากวนอูของผมเนี่ย ท่าผสานเนี่ย damage ท่าผสานของกวนอูเนี่ยมันต้องใช้เตียวหุยด้วยนะครับเพราะนั้นถ้าเปลี่ยนเตียวหุยเนี่ยกวนอูยังไงก็จะตีแรงขึ้นอยู่แล้วนะตีแรงขึ้นอยู่แล้วนะครับต้องปิดชีพให้ได้ครั้งแรกก่อนเลยแล้วก็อย่างที่2เตียวหุยเนี่ย สมุดภาพตรงเนี้ย สมุดภาพตรงเนี้ยเหมือนกวนอูเด้เลยเพราะนั้นถ้าเป็นกวนอูแดงมาปุ๊บเตียวหุยแดงปุ๊บ มันปลดล็อกได้เหมือนกันแต่ว่าเดี๋ยวค่อยเปลี่ยนยังไม่ต้องรีบนะตอนนี้ใช้บัฟของตัวสนับสนุนไปก่อนนะครับอ่ะ ก็ วันนี้ก็น่าจะมีเพียงเท่านี้ มาอัปเดตของกิจกรรมนี้แหละมาอธิบายกิจกรรมนี้ที่จะต้องทำนะครับแล้วก็สุดท้ายมา ของเราอันดับชาร์จพลังลบของเรายังไม่ติดอยู่เหมือนเดิมแล้วก็ยังตอนนี้ห่างกันเยอะเพราะว่าของผมดองของไว้อยู่นะมันยังไม่ถึงเวลาเฉยๆนะครับมันยังไม่ถึงเวลา ถ้ามาดูนี่ครับ ดูพลังรบของเรานี่ก็ยังอยู่ท้ายๆอยู่แต่ว่าก็ยังไม่ท้ายมากนะแต่ว่าโอ้โหอันนี้ อาจจะเป็นตัวคนไม่ค่อยเล่นด้วยเพราะนั้นเนี่ยของผมพลังยังไม่ค่อยกระเตื้องนะครับยังไม่ค่อยขึ้นนะครับแต่ว่า อย่างว่ารอเลเวล90นะรอเลเวล90ก็จะดีขึ้นนะครับดีขึ้น มา ช่วงนี้ก็ดูไปก่อนเลยเมื่อกี้โอ้โหเราโดนไฟจิวยี่เข้ามานี่ เจ็บอยู่ ตอนนี้ยังสู้คนยากนะ อ้าวกำเหลงใช่ไหมกำเหลงเขาไม่ยอมใส่ถุงโจโฉว่ะ แสดงว่าเขาเล่นจิวยี่เป็นหลักเหรอ นี่ครับ พลังของกวนอูเนี่ยตีสอยไปเรื่อยๆ สอยไปเรื่อยๆยังไงก็โหดมา ปึ้งนะครับสอยไปเรื่อยๆสบายเลยครับ เพราะว่า กำเหล่งของเขาไม่ได้ใช้ถุงโจโฉนะเพราะนั้นตีติดโล่ตลอดเลย แต่เข้าใจว่าจูยี่เขา ใส่กลไฟมานะกล ติดไฟนะแต่ว่าเราติดโล่ก่อนนะ มา อ้าวเผาไหม้แล้วนี่ครับ อ้าวเอาไม่ใช่ว่ะเขาไม่ได้ใส่กลว่ะเห็นไหม เนี่ยครับค่อยๆไหลไปเรื่อยค่อยๆค่อยๆตะล่อมไปเรื่อยเห็นไหม damage เราแรงมากๆนะ มาเดี๋ยวรอดูไหลครับมาแล้วครับปึ้งมาไหลต่อเลยครับซุนเกียนมา ปึ้งอ้าวหาย กำเหลงหายไปแล้วนี่แหละครับเนี่ยแหละครับเนี่ยครับ ความเก่งของกวนอูนะ คือ ถ้าปิดชีพได้ก็จะไหลไหลไหลไปเรื่อยเพราะนั้นกวนอูเลยต้องเน้นพลังโจมตีกวนอูให้เยอะๆนะครับตอนนี้กวนอูพลังโจมตียังไปได้อีกนะผมยังขาดอยู่อีกหลายอย่างเลยแต่ว่าต้องรอนะครับต้องรอสายเติมน้อยสายฟรีก็จะเป็นอย่างนี้แหละค่อยๆไปแต่ว่าเราไม่ต้องแข่งกับใครครับ เราแค่แข่งกับตัวเองคือดู วิวัฒนาการของตัวเองไปเรื่อยๆนะครับ โอเค สำหรับวันนี้นั่นแหละก็ให้ดูเพียงเท่านี้ละกัน สำหรับวันนี้แมวมึน GAMER ก็ต้องขอตัวลาไปก่อนละกันสวัสดีครับโยโย่